หากจะจัดอันดับนักเตะที่น่าหมั่นไส้ที่สุดสำหรับแฟนบอลชาวไทยในชั่วโมงนี้ครับ ก็คงหนีไม่พ้นเก๋วก๊อกไห่ นักเตะทีมชาติเวียดนาม วันนี้เราจะพาไปดูวีรกรรมของนักเตะไอ้เบอร์สามคนนี้ ที่ไมเคิลเบิร์นอดีตนักเตะชาวเวลส์ซูเปอร์สตาร์ไทยลีกท้าต่อยผ่านสื่อออนไลน์ครับว่าเขามีวีรกรรมอะไรมาบ้าง เริ่มกันที่เรื่องราวที่ก๊อกไห่ครับเล่นในลีกบ้านเกิดกันก่อน เขาเคยปะทะกับนักเตะเพื่อนร่วมอาชีพชาวเวียดนามด้วยกัน จนขาหักแถมเอ็นขาดถึง สี่ เส้นทำให้เพื่อนร่วมชาติต้องเลิกเล่นฟุตบอลไปในที่สุด ส่วนก๊อกไห่ก็ถูกสมาคมฟุตบอลเวียดนามแบนจากการเล่นฟุตบอลยาวถึง หก เดือน แถมยังให้ก๊อกไห่ต้องชดใช้ค่าเสียหายกับเพื่อนร่วมอาชีพอีกด้วย ส่วนเรื่องราวกับทีมชาติไทยครับเรียกได้ว่าก๊อกไห่ทำตัวน่าหมั่นไส้อย่างต่อเนื่อง โดยในฟุตบอลคิงคัพเมื่อ สาม ปีก่อน ก๊อกไห่แสดงท่าดีใจด้วยการจุปากใส่แฟนบอลไทย หลังจากเวียดนามทำประตูชัยได้ในนัดนั้น ซึ่งทางด้านปาร์คฮังซอครับโค้ชทีมชาติเวียดนามตัดสินใจปลดก๊อกไห่ทันที โดยให้เหตุผลว่าอยากให้นักเตะสายล่อฟ้ารายนี้ มีสมาธิอยู่กับการเล่นฟุตบอลให้มากขึ้น หลังจากนั้นในฟุตบอลอาเซียนคัพเมื่อครั้งที่แล้วครับ ก๊อกไห่มีจังหวะเตะบอลอัดใส่สุภโชคสารชาติ ที่ถูกทำฟาวล์ล้มลง จนมาโน่โพกิ้ง หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย วิ่งมาสอบถามอย่างเกรี้ยวกราดว่าเอ็งทำอย่างนั้นทำไม แต่ก๊อกไห่ก็จ้องหน้าโค้ชทีมชาติไทยอย่างไม่ลดละ นอกจากนี้ครับยังมีการเข้ามาไซโคพูดคุยกับเมสซี่เจ ชนาธิปสงกสินในจังหวะที่ทีมชาติไทยได้จุดโทษ ซึ่งก๊อกไห่มาคุยกับเจชนาธิปว่าอย่ายิงเข้านะเพื่อน โดยลูกจุดโทษลูกนั้นเมสซี่เจไม่สามารถทำประตูได้ แต่อย่างไรก็ตามครับ นัดนั้นทีมชาติไทยสามารถเอาชนะเวียดนามไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ ส่วนวีรกรรมล่าสุดก็เป็นอย่างที่เราเห็นกันครับ กับการผลักอกผลักคอโกอุ้มธีราทรบุญมาทัน เพื่อทำลายสมาธิและยั่วโมโห สร้างความเดือดดาลให้กับแฟนบอลที่ติดตามการแข่งขัน ถึงกับหัวร้อนกันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามครับ ผลเสมอกับเวียดนามเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา สอง ประตูต่อสอง ทำให้ไทยได้เปรียบเวียดนามอยู่พอสมควร ซึ่งหากในนัดที่สองที่เล่นในประเทศไทย ไทยสามารถเอาชนะได้ หรือมีสกอร์ที่เสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ไทยจะเป็นแชมป์ทันที ซึ่งภาพการฉลองแชมป์อาเซียนในช่วงต้นปีแบบนี้ น่าจะทำให้แฟนบอลชาวไทยอย่างเราได้ใจฟูกันครับ และเราก็คงแอบยิ้มกลิ่มอยู่ในใจเหมือนกันที่จะได้เห็นความผิดหวังของก๊อกไห่ อาจจะดูไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ครับ ที่เราได้เห็นคนอื่นเสียใจแล้วมีความสุข แต่ถ้ามองกันจริงๆแล้ว ถ้ามีนักเตะไทยทำอะไรแบบนั้น เราก็คงไม่ชอบใจสักเท่าไหร่ครับ เพราะคุณค่าของชัยชนะต้องมีความสง่างามเข้าไปอยู่ในนั้น และชัยชนะของทีมชาติไทยก็คงตอกย้ำเป็นบทเรียนให้กับคนคนหนึ่งได้เรียนรู้ว่าการเล่นนอกเกมหลายๆ ครั้งยั่วโมโหหลายๆ ที มันก็ไม่ได้เป็นแนวทางแห่งความสำเร็จ